อเล็ก คนถ่ายรูปต่างคนต่างถ่ายยังมีใครรู้ว่าใครมาไหมเนี่ย โอ้ ดูเขาทำเป็นเก่งกัน มาที่ศูนย์ราชการนะทุกคน ร้านยังไม่เสร็จร้านยังไม่เสร็จเลย อยู่ใกล้อยู่ในตัวศาลากลางเชียงใหม่อเล็ก ห้องน้ำอยู่ตรงไหนเยพรนะ นี่ค่ะทุกคนสวัสดีทุกท่านนะคะ เมืองเชียงใหม่ค่ะ มาส่งหลานติดราชการมาลงหลานสอบราชการไม่ใช่บรรจุราชการนะ ได้มาเชียงใหม่แล้ว เยี่ยมเลยเยี่ยมเลยเยี่ยม เลขสายไหม สวยจังเลย ก็เป็นซุ้มแบบนี้นะทุกคนซุ้ม ซุ้ม สวย อยู่ที่ศาลากลาง เขาทำสวยอยู่นะ ฝนก็ตก มาเชียงใหม่กี่วันแล้วยังไม่เห็นพระอาทิตย์เลย ใช่ไหม ถ่ายให้ทุกมุมเลย เล็กนี่ตัวลิงเนี่ย ตัวอะไรดูเขา เขาช่วยทุ่งตุดกัน ช่วย ดูเขาดีดูเขาดีดูดู รอหลานรอหลานอยู่ โอ้ ที่ศาลากลาง แล้วก็ได้จริงดิมามาได้ท่านบางโหยบ่อย
Spend a lot of time um, 用国王拉玛九世诞辰八十二周年纪念公园经济中心的广播电影，
นี่เป็นที่ศาลากลางนะคะ สวนแปดสิบสองปี
欢迎所有前来参观魅力清迈花卉节之兰纳至今 The Golden of Lanna 的游客们。为迎接泰国新年，清迈府行政机构再次将清的音乐喷泉激光秀，
เป็นดอกทิวลิปนะคะนี่
每天四场，分别在晚上七点、八点、九点和十点。重新设计的现代化兰纳表演，当然还有夜惊艳。而到了晚上，您会被兰纳之震撼，或被夜间花圃中无数奇特而又独。